มาประจันปันประประสบปากจีใจหนักแปลกประหลาดเพราะไม่รู้จากไหน เป็นจินจามปรามแต่กว่ารังไตพิก้าไปตามดูให้รู้ดี พบก็เดินทางนะ
รู้หรือว่ามันคนครับ
ทำไมคุณไม่สังเกต
สังเกตอะไร
มันแต่งตัวมันนุ่งผ้ามันใส่เสื้อเหมือนเราก็แสดงมันคนใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าชาติศาสนาภาษาอะไรไม่รู้
ครับ
แต่เท่าที่สังเกตว่ามันเป็นผู้หญิงด้วยนะ
สังเกตอะไรว่าเป็นผู้หญิงครับ
มันมีหน้าอก
อ๋อครับมีหน้าอก มีดมครับเออมีดม ดมมันละเอียดแหมแต่ว่าภาษานายก็เหยียกหน้าอก
นายพี่นั่นอยากหน้าอก ก็อยากดมไปไอ้เปรต หน้าอกมันของเราได้ลื่นๆไปดิเนี่ยหน้าอกไอ้นั่นปลาปลาแต่เต่าปลวกอยู่ ดมกับดมครับดมครับ
ดมมันแหละบาเออแต่ว่า ภาษานายก็จะเรียกว่าหน้าอกคือคำว่าหน้าอกมันสุภาพคำว่าดมมันไม่สุภาพ
ว่าดอ
คือสมมุติง่ายๆมึงกว้างง่ายแล้วก้าวใจง่ายนะ คือสมมุติว่ามึงงันย่ำนุ่มนางเจ้าโก
กูนี่ย่ำนมนางเจ้าโก
เออ
ทีนี้นางเจ้าโกที่กูย่ำนมมันลูกไก่
อย่าได้แม่มสมมุติไปนี่
คนพี่ได้ถือสมมุติ
อ่ะ คือสมมุตินึกไปนี่ว่ามึงงันย่ำนุ่มนางเจ้าโกเออเข้าใจ ทีนี้มามึงย่ำนุ่มนางเจ้าโกนางเจ้าโกไม่พอใจมึงนางเจ้าโกจะไปแจ้งความมึงที่โรงพัก <coughs> ว่าบุมัวเด้อนายนู่นนุ่ยย่ำนุ่มนู่
แล้วกูย่ำนมนู่นแล้วเกี่ยวไรนางเจ้าโก
อย่าที่แม่ม คำว่านู่นี่เป็นซับน้ำที่นางเจ้าโกแกเหยียกแทนตัวแกแล้วแกเหยียกตัวแกว่านู่เข้าใจไหมเออเข้าใจ ปูมาเด้อนายนู่นนุ่ยย่ำนุ่มนู่ บูมก็จะบันทึกเลยประจำวันว่านายหนูนุ้ยจับหน้าอกนางสาวกอก็จะไม่เขียนนายหนูนุ้ยยำนมนางสาวกอก็จะเขียนว่าจับหน้าอกนางสาวกอ เพราะคำว่าจับมันเขียนนายว่าย้ำ <laughs> อย่าที่แหมม นายก็เขียนเป็นเป็นแลบา แต่ว่าคำว่าจับหน้าอกกันกว้างเลยมันรู้ภาพคำว่าย่ำนุ่มมันกว้างเลยมันไม่รู้ภาพมันข่าวมันระคายอู้มันไม่หรือนูมันเข้าใจไหมเรา อย่าแหมม นี่ตะกะดีนี่ถึงโรงถึงศาลเช่นเดียวกันเวลาผู้พิพากษาออกหนังบัลลังก์ก็ตัดสินมึงก็จะอ่านคำพิพากษาว่านายหนูนุ้ย จับหน้าอกนางสาวกอถือเป็นการกระทำอนาจาร มีความผิดมาตราเท่านั้นปรับเท่านั้นจำเท่านั้นหรือทั้งปรับทั้งจำเพราะฉะนั้นภาษานายนายก็จะเหยียกหน้าอกนายก็จะไม่เหยียกนุ่ม แต่ถ้าว่าเจ้าเจ้านายไปร้านน้ำจ้านายจะไปตั้งเจ้าของร้านน้ำจ้าไม่ไหวโกจ้าโรนมาแก้วนึงใส่หน้าอกมากัน เอาหน้าอกตามีนะตาหิวนายไม่กินดันปุงจะตีแม่ม กูต้องมุกแต่เข้มหลบเรา คือป้าจ้านายนายก็จะจะจ่ายป้าจ้าแต่มันทุปาบทุปาบกว้างเลวมันหรือนู้กว้างเลวมันไม่ระกายอู้เข้าใจไหม สมมุติไปว่ามึงเนี่ย เอ่อปลุกปล้ำนางเจ้ากอ วะ กูกับนางเจ้ากอนี่วังเวงกันจังเที่ย สมมุติไปเด้เออ สมมุติว่ามึงอันปลุกปล้ำนางเจ้ากอจนสำเร็จความกลายไปหนึ่งครั้ง เป็นปลื้อปลุกปล้ำเป็นปลื้อสำเร็จเป็นปลื้อความกลายอ๋อ เล่นกับเหยียดแม่นี่มันเป่ากล้วยไอ้ควายควังขวาบ้าน ไม่ถึงว่ามึงกันไปพบนางเจ้าโกที่ในที่เปลี่ยวที่ไม่มีคน กูนี่เออ เมื่อไปพบนางเจ้าโกที่เปลี่ยวที่ไม่มีคนแล้วมึงก็ถือโอกาสก้าวไปกอดจูบนางเจ้าโกกูนี่เออ แล้วก็มึงหลากนางเจ้าโกก็ในป่ารก พระเจ้าอุ้ยก๊อบอย่างนี้แม่งสมมุติไปเด้ มามึงหลากนางเจ้าโกก็ในป่ารกแล้วมึงก็ปลักนางเจ้าโกให้นอนให้ แล้วแกป้านางเจ้าโกจนหมดแล้วมึงก็แกป้าตัวเองจนหมด แล้วก็มึงเอาสิ่งที่เป็นอันก็มึงอันแย่งกันในสิ่งที่เป็นรูของนางเจ้าโก แล้วก็จักก้าวจักออก จนสำเร็จความคลาย นามออกประมาณนั้นเออ เพราะนั้นลูกว่างเนี่ย กรณีนางเจ้าโกไม่พอใจมึงนางเจ้าโกจะไปแจ้งความมึงที่โรงพักว่าผู้หมวดเออ <coughs> นายหนูนุยปลุกปล้ำหนูจนสำเร็จความกลายไปหนึ่งครั้งผู้หมวดก็จะบันทึกในประจำวันว่านายหนูนุย ข่มขืนทำจำเรานางสาวกอผู้หญิงซึ่งไม่ใช่เป็นเมียของตัวเอง เป็นเรื่องแล้วข่มขืนทำจำเราปันนั้นเลย เอาสิ่งที่เป็นอันแย่งในสิ่งที่เป็นรูจักเข้าจักออกเจ้าของรูไม่พอใจถือว่าข่มขืน ถ้าเจ้าของรูพอใจถือว่าเป็นการรวมเพศ ผู้บาดเป็นป่าเจ้าเขา เอาสิ่งที่เป็นอันแย่งในสิ่งที่เป็นรูเออ เจ้าของรูไม่พอใจถือว่าข่มขืนเออเจ้าของรูพอใจถือว่าเป็นการรวมเพศเออ ไม่รู้ปนันบ้านเราก็อยากเย็ดไปอ๋ออยากได้แหม่ม ก็อยากปนนั้นเลยไอ้เปรตเออที่ไหนก็ดีแต่ว่า มันไม่ถูกปาบคำว่าข่มขืนมันถูกปาบ แล้วถ้าสมมติว่าเจ้าเจ้าเรากันหูถึงเราย้อนหูนี่ก็จะแสดงว่าเรารวมเพศกับหูใช่ไหมเพราะหูมันเต็มใจให้ย้อน เข้าใจไหมคนแก่ที่ที่มากที่ว่าจำเราย้อนกูต้องกับเราเรา ฟังไกวัดกันมั้งจ้ะอ่ะ ไก่วัดกันเออที่จ้ามเลยมันกันได้มั้งเลยไก่กัน ขั้นโปรอยู่ไก่ไล่เรื่องแล้วไก่บ้านเราไก่กรุงเทพมันกันไม่เหมือนกัน มันกันคือเราไก่บ้านเราไก่กรุงเทพไก่บ้านเรากันก็ขี้กลางเกิดแล้วไก่กรุงเทพกันภาษากลางเลยก็ขี้กลางเกิด ปะ อันนี้ไก่มันกันไล่เรื่องแล้วไอ้รู้จน ตอดกี้ปลาตืด คุณแก่แก่เกิดเดี๋ยวกันนะนี่ อันนี้กวางอะไรกันนะ อันนี้ไก่ก่อนลอกกันดิไม่ก้นแต่ก่อนโดมเลนตึงบาโกกันนะเนี่ย ปะ งั้นไก่วัดตัวเดียวเป็นกันด้วยฮีเกียงคลิปอ่ะ ควันหรือฮีเกียงคลิป ไก่วัดเลย สวัสดี พูดได้นี่ สวัสดีครับท่านเป็นอะไรไม่ทราบนางยักษ์ค่ะ อ๋อนางยักษ์ที่พูดจาปราศัยได้เหมือนคนเลยนะเด็กนะกับมันกับมนุษย์ประเภทที่สองรูเปในหน้าอก ประเภทที่หนึ่งเป็นเรือไอ้หน้าอก ประเภทที่หนึ่งก็เมื่อกูเมื่อต้องแจ้งฤทธิ์นะประเภทที่สองนางยักษ์นะแล้วประเภทที่สามก็มึงอะไรคนตอนหนึ่งหัวตอนหนึ่ง แต่มึงแต่คนตอนหนึ่งมาตอนหนึ่งนะแต่ความไกลคนกูมากกว่ามึงเลย สวัสดีครับแม่นางยักษ์อืมอย่าเรียกแม่เลยครับคุณพี่เรียกน้องสิคะ ทำไมต้องเรียกน้องล่ะอีฉันอายุยังน้อยอ่ะพี่ จะเป็นสาวพรหมจารี ตั้งแต่จากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยไม่เคยโดนผู้ชายเลยสักครั้งหนึ่งนะพี่นะเรียกน้องนะพี่นะอายุฉันยังน้อยอ่ะ อายุไม่เท่าไหร่อ่ะแปดสิบปีนี้อ่ะ ตัวลังโกย อย่าเรียกแม่นะทูนหัว อายุฉันยังน้อยกว่าฉันเป็นสาวพรหมจารีนะคะตั้งแต่จากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยมีสิ่งที่เป็นอันเยงในสิ่งที่เป็นรูฉันเลยค่ะ ยังอ่อนเจ็บเจียบนะคะเพิ่งจะออกจากไก่วาชือค่ะตอนนี้ยังต้องจับขึ้นร้านอยู่นะคะเพราะยังไม่ออกขนกล้องค่ะ อายุแม่เท่าไหร่ไม่ทราบเป็ดเบิร์นเสพันค่ะ ถ้าพรหมจารีมาเหยียดแม่ได้อายุเต่ากับประไตรบิดกเลย อ๋อคุณก็ไม่เคยโทษเมื่อจารย์พรหมจารีไปแล้วบ้า ทิ้งข้าวอยู่ในโลงแล้วก็ที่เออ เอานางอยากนี่น่าเจ้ามึงจ้ะอ๋อเหยียดแม่ <coughs> ยกง่ายกันหายหาย พระองค์ที่ฉันถ่ายไม่ผิดคือพระแสงนรินทร์นะท่านรู้ได้ยังไงฉันเคยเห็นภาพถ่ายลงในทีวีเห็นภาพถ่ายลงในหน้าหน้าหน้าหนังสือพิมพ์แล้ว ทำไมต้องออกข่าวทีวีทำไมต้องออกข่าวหนังสือพิมพ์ล่ะก็พ่อแม่พระองค์สิคะ <coughs> ก็ประกาศทางวิทยุประกาศทางทีวีประกาศทางหน้าหนังสือพิมพ์ว่าพระองค์กับน้องสาวนั้นหนีมาจากเมืองตั้งห้าปีกว่าแล้ว ใครนำพระองค์กลับคืนไปสู่บ้านเมืองได้แต่เป็นผู้ชายก็แต่งงานหญิงบินไปรบถ้าเป็นผู้หญิงให้แต่งงานพระองค์ค่ะดิฉันน่ะผีเสื้อนินจากเตโกสัมปีประเทศติดตามพี่มาตั้งหลายเดือนแล้วค่ะตามที่มาทำไมก็จะพาพี่กลับเมือง กลับไปทำไมกลับไปแต่งงานกับฉันค่ะ แต่งงาน แต่งงานที่แต่งทำไมได้ก็งานคนไม่รู้จักผัวจักเมีย แต่งงานก็แต่งเพื่อเป็นผัวเป็นเมียเป็นผัวเป็นเมียก็ทำไมเพื่อเอาสิ่งที่เป็นนั้นยังไงสิ่งที่เป็นรู้อ่ะ ต้องกับเรา ฉันยังกลับไม่ได้หรอกเพราะฉันยังไม่เจอน้องสาวไม่เป็นไร กลับไปแต่งงานฉันแล้วจะตามน้องสาวตัวเองแต่ไม่ต้องตกใจหรอกนะ คนหลังชื่ออะไรล่ะคะเก่งกับคนโน้น คนโน้นชื่ออะไรล่ะคะฉันไม่บอกมันหรอก มันตามใครมันตามมึงอะไร กูนี่คนโน้นเนี่ยเออ คือมันตามภาษากลางคนโน้นชื่ออะไรคนโน้นหมายถึงมึงเลยอะกูนี่คนโน้นเออ โน่นนุยคนโน้น เจ้ายังไงดีอะเท่งนี้เราสู้มันไม่ได้หรอกครับ เราตัวเล็กแต่มันเลยไม่น้ำจะไม่มีจ้าเราสู้ไม่ได้ต้องเอาวาดล้อมวาดล้อมไง คือตอนข้าพูดอะไรน้องน้องพี่เสื้อไปรักเธอเลิกเกินไม่ต้องการเจ้าเธอทำเมียมันไม่กันจริงเหรอกว้างไอ้รอดคนตา แต่ตอนนี้พี่รอเลิกเกินเลือกใครพี่เหนียวเดินหน้าต่างตัวจะก็ตัวอาบน้ำวิตามน้ำให้เราเลยก็กรรมกรปลอดรักกัน เมื่อมันอนุญาตอาบน้ำเล่นเลย วิ่งอะกับ พวกเราก็ยิกตามมาท่านพบกันอยู่แรกแล้วนัวกับ บอกรักแล้ววิ่งหนีนะกับ พระข้ามาวานีนั้นอยากฉันจะรักมันแต่แน่นักนะ แต่จะก็ไปต้องประกองกาพระบายกายามาปูจาด้วยกัน ปิยากอดปลอดรักพี่เสือ ปิยากอดปลอดรักให้เธอนั่งตักพี่กอดกินีจูบจับและพี่จะก็รับควัน พี่เสื้อคะ พี่ตัดสินใจจะกลับแต่งงานกับเธอแล้วนะจริงเหรอพี่จริงจ้ะ แต่ตอนนี้พี่ร้อนเหลือเกินในที่รักเขือใครพี่เหนียวเดินหนาทั้งตัวที่จะกอดปลอดรักกับตอนนี้ก็เหม็นขี้เต่าแย่พี่ขอตัวอาบน้ำก่อนนะน้องนะอาบน้ำหายร้อนแล้วก็กลับมากอดปลอดรักกันนะจ๊ะ ได้พี่ แต่ก่อนพี่ไปอาบน้ำกรุณาจูบน้องก่อนสักครั้งนี้ครับพี่เพื่อเป็นสักขีพยานแห่งความรักค่ะ เจ้าจมูกไปตั้งกันตรงไหนอะเนี่ย ฮ่าจูบตา เรานึกว่าเมาแล้วก็เดินชนเอาโคนเปล่าด้วยที่นึง เจ็ดแม่มจูบหนังยักษ์นึกว่าชนกูนเปล่าผมไม่จริงหนังยักษ์หนังพี่ก็จูบแต่ดีว่าปลาเดียวหน้าลงลุยแล้ว ฉันจูบมันนะกับ ก็นี่ไม่ที่เมาเดี๋ยวใจเดี๋ยวโมโนหลากไป ไอ้นุ่มหนดแต่นี่มันยักษ์ เพื่อเป็นสักขีพยานในความรักเราจะจูบที่สาบเจ็บเป่งเลย มานี้ คนนู้นด้วย ว่าไงนายเท่งประแสงรินแกบอกแกรักฉันจริงเหรอครับแกบอกแกเที่ยวมาที่ที่จังหวัดกับในปากใต้ไม่เคยพบคนงามเลยเพิ่งพบตนเนี้ย ฉันงามกว่าเพื่อนเต้นงามแต่เพื่อนอาภาพรจะรู้เต้นได้ กว่าบ้าน อ่ะเหมือนปี้เต้นอ่ะไม่ตายโอ้งามบุญจัดปี้แม่มึง อ่ะอ่ะอ่ะนักเรียนกูไปบ้าง ฉันงามกว่าเพื่อนเออเต้นนางเก้าไทยก็จะรู้เต้นได้ คนตัวดำคนขาวงามตายโอ้ <coughs> คนตัวดำคนขาวงามตอนไหนอะตอนยิ้มกับเหมือนมามี่กับดาดเลย เม็ดแล้ว อย่างกูแล้วนั่นก้ายาวเลยเฉยๆ ไปไหนมาไม่ไม่จะเบียวเขาเคยเคยกูเลย ว่าแปลงทางเล็กลีนี่นางอยากกันจงจักตะเวงไปไกลนักนะ สักสิบเส้นเดินใจแล้วนะไกลตาแวกป่าลุยได้ใจพร้อม แสงลิน ป่าบริเวณนี้มันบ้านฉันเธอหนีจะไปไหนพ้นจะตามจับเธอได้เดี๋ยวนี้อ่ะ ใช่นุ้ย นางยักษ์มันไล่ไปแล้วพวกเราเร็วหน่อยช่วยด้วย ใครอยู่ในป่าบริเวณนี้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงใครอ่ะอ๋อนายยักษ์กำลังขับไล่จะเหลือคุณ คุณครับวิ่งทางนี้ค่ะไม่ทันแล้วก็ไม่เป็นไร เออช่วยด้วยข้างหลังก็ปลอดภัย ช่วยเหลือข้างหลังก็ปลอดภัย ช่วยเหลือข้างหลังก็ปลอดภัย นี่เจ้าเจ้าป่ามากว้างนะเราไว้ นี่เจ้าเจ้าป่ากว้างนะว่าจะทำว่านู่นนายจะกว้างไว้เพื่ออะไร สาวน้อย ขวางหน้ากูทำไม เราต้องการจะช่วยเหลือพวกชาวมนุษย์เหล่านี้ ช่วยเหลือพวกชาวมนุษย์เหล่านี้เหรอ มึงอย่าลืมว่าพ่อหนุ่มข้างหลังมึงนะผัวกูนะ ประทานโทษค่ะคุณ คุณเป็นผัวมันเหรอคะฉันไม่เป็นผัวหรอกเธอ <coughs> เพียงแต่ว่ามันจะเอาฉันเป็นผัวฉันไม่เอาฉันวิ่งหนีมาเธอช่วยฉันนะ คุณนี้แต่ฉันทายไม่ผิดคุณคือพระแสงนรินทร์ไม่ใช่เหรอคะ เธอรู้ได้ไง ฉันเคยเห็นภาพถ่ายคุณในหน้าหนังสือพิมพ์แล้วเหรอค่ะ
หนังสือพิมพ์ระบาดกันช่วงนี้ เรียกว่าก็ลงก้าวมึงแล้ว หนังสือพิมพ์เออ ลงว่าเรือ ลงว่ามึงลาออกจากโรโวแล้วเรื่องเหยียดเด็ก เหยียดที่แม่ม ต้องให้ไอ้เบือไป ปลามันก็จัดหัวมึง <laughs> คนเต้าเต้าใต้น้ำตื้นน่าเกลียด อันในปลาโลมาขึ้นมาติดหาดใต้ผ่อน
ก็หลังชื่ออะไรคะ
เริ่มมาจ้ะเต็งกับไม่อุบาท
เท่งเหรอคะ
กับ
คนน้อน
โน่นอยกับ
ดิฉันกุหลาบเจ้าป่ากับลูกศิษย์ฤาษีมานีที่วัดสัตตาธรรมทุกคนสบายหายห่วงนะเจอเจ้าป่าเจ้าป่าและปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบขอบใจมากเจ้าป่าจะช่วยเรานะค่ะและเจ้าป่าจะช่วยคุณค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
มึงเป็นใครอะสาวน้อย
กูนี่กุหลาบเจ้าป่าลูกศิษย์ฤาษีมานีที่วัดสัตตาธรรม
กูน่ะนางผีเสื้อนิน มึงไม่ส่งผู้ชายกูมึงตายโหงไงเจ้าป่า
เรื่องตายโหงนี่เรื่องเล็กเรื่องขี้ผงเกินไป
มึงแน่เหรอ
แน่สิ
มึงสู้กูเหรอ
สู้สิ
ไอ้โจมโจแต่ว่ามันการเลือกกับนักเรียนเทียบเรียบไม่ใช่อาที่เดียวเหรอ โรยนึ่ง ไอ้ตัวนู้นลักลำดีว่าโลดว่า เออดูกดีว่า มึงจะได้ไปประโยชน์แรกรอยนู้วงมึงไปอย่าอย่าดีแม่มึง <coughs> คือคนเราตัวเอียตัวเติบนี่มันมาสู้ตัวเติบได้ไม่ถึงแก่งเล็กกับแก่งใหญ่นี่มันสู้แก่งใหญ่ไม่ได้ ตัวเอียตีตัวใหญ่ทิพตีตัวใหญ่ตีตัวเอียตีเดียวตาย เหน่งดีว่ากูเห็นมึงตั้งตัวเดียวไอ้เต้าหยุดแม่มเด็กจอกงั้นมันหลุกลม อันนั้นเด็กโลกต่อยกูได้ไม่เด็กไม่โลกไม่ได้ต่อยกูทำ ทำก็รู้แต่เด็กแต่โลกต่อยอยู่ เด็กนักเรียนนี่เด็กหมอตรองงั้น เลย มันเล่นอะไรอยู่ที่ไกลๆบอลนั้น โอ้ ออดิบ เหยียดยี่แม่ม แต่เลยก็ไม่ใช่ออดิบไกลๆบอล มันลูกกุดบอลนั่นแต่ว่ามันไม่ชัดแต่มันตีอยู่กับข้อมือกันโอ้นั่นวันเลยบอลเอออันนี้ไม่ใช่ออดิบ แต่มันรู้เด็กแล้วเลยบอลมันเล่นตีอยู่ตึงตังตึงตังอันนี้กูเดินป้านมันก็มันก้าวแข่งกูเลย เดินมาก้าวแข่งมึงเออบอกก้าวแข่งกูกูจูดก้าวกู จูดเปลือตึงเดียวกูจัดลงในจ้าลงไปลอยโป่งโป่งในจ้าเลย <coughs> อันนี้เด็กว่าโอ้คนเต้าเต้านี่เกรงเด็กอุบาทนี่ดอกวะเล่บอลก็ตุบกับมือมันจะก็จัดกับเก่งไอ้คนเต้าไปเด้อ ว่าโอ้เย็ดแม่มก้าวแข่งกูว่า กว่าต่อยน้องเอ้ยนี่บักเบรดไหมจูดเอียดนั่นกับกูโตปะ มึงว่าเออเด็กว่าต่อยกันเอาอ่าเลยกูใจพองกันเลยกันไว้ได้ได้ต่อยเด็ก เด็กว่าต่อยกันเอาแต่ว่าเตือนคนตืบต้องต่อเรือแต่ว่าไม่ต่อเรือตึงโปงลุงตึงเต้านักเลงเราโทรไม่ได้ แต่ตึงต่อเรือแหละต่อยกันเละ <coughs> กูว่ากูกลับแล้วเก็บตัวเรือไว้ได้ต่อยเด็กนี่แต่ว่าเรือกอกโหลไม่เรือเด็กก็เต็มน้ำมันเครื่องกันหน้านั้น พอป้าเรือขึ้นบังตาเหยียดแม่มงั้นก็มาจ้ามที่คุณปลุกก้าวปลุกก้าวปลุกก้าวลูกี้มัดไม่เหยียดแม่มเหยียดกี่หนังกันตรงนั้นกู พอเรือบอลว่าเด็กเล่นบอลน้ำแล้ว เด็กลอกต่อยเออมันเกณฑ์อย่าบอกเคยกูเรือก็ไป แต่ว่ากูทื่อมาตีนั่งจีนกูทื่อว่าบุญคุณตอบแทนความเกณฑ์จำรา <coughs> กูกลับแล้วว่าเด็กนี้กูต้องจัดได้ลุดแบบนี้ไม่จันคำกูไม่ให้เบียนรอยเหมือนกันกูอันนี้ แต่ที่ใจไปเจอเหล้าข้าวขวดเหยียดแม่มกินคนเดียวเม็ด ออกหลาเด็กกันปะ <coughs> ออกหลาเลยเออออกหลาเลยไปป๊อบ ที่ใจด้น พอใจเออเดี๋ยวเดินโกงพอดี ไปนั่งยอบกูกิ่งลำเรือก้าวเนี่ยป่าเนี่ยเหยียดแม่กูย่องแต่กูจัดตึงเดียวนี่กองกันตรงนั้นเลย เด็กกู เลยกูจัดรักโกงเงื้อหนึ่งว่าเด็ก <coughs> แล้วพวกกลมตากระจาดเปรตแต่ยอมดำตอนก้าวตอนกูเล่กางเกงลำเรือก้าวเลยกูจัดไม่ได้อ้ามเก่งไป ดีเป็นของเขา มึงไม่ส่งไอ้กูไม่ส่งแน่ ไม่ส่งเตรียมตัวตายเอาเลย ถ้ามีส่งมึงคงจะตายแน่จะต้องตายแต่แต่แน่นักนะ พูดมาจะเสียเวลาเจ้าจะไปก็ต่อสู้ทุกวิมือ ไม่ส่งแน่จะไม่ส่งแน่ เอาตายเอาเลย สองต่อสองกันน้องแรงก็มารบตาตาตบแกกันจะนั้นไว้ นางพี่เสือดูไม่ได้ดีไอ้ไปยังแต่ใหญ่จอมยงจะลงมา ถ้าปลอดภัยแล้วนะใจใจน้อย มามาได้มัน